Elon Musk เพิ่งจะออกมาเปิดเผยแผนการสำหรับอนาคตของมนุษยชาติครับ และต้องบอกเลยว่ามันทะเยอทะยานยิ่งกว่าที่ใครๆเคยจินตนาการไว้ซะอีก จากการพูดคุยครั้งล่าสุดที่ World Economic Forum เราจะมาถอดรหัสวิสัยทัศน์ที่ขับเคลื่อนบริษัทเทคโนโลยีที่ล้ำที่สุดในโลก ว่าจริง ๆ แล้วเขากำลังจะพาเราไปที่ไหนกันแน่ หัวใจของทุกอย่างที่ Elon Musk ทำเลยนะ มันสรุปได้ในประโยคนี้ประโยคเดียวเลยครับ นี่ไม่ใช่เป้าหมายของบริษัทใดบริษัทหนึ่งนะ แต่มันคือภารกิจหลักที่ร้อยทั้ง SpaceX Tesla และ Neuralink เข้าไว้ด้วยกัน ก็คือการทำทุกอย่างเพื่อเพิ่มโอกาสให้อารยธรรมมีอนาคตที่ยิ่งใหญ่ มันคือหลักการข้อแรกที่ขับเคลื่อนทุกการตัดสินใจของเขาเลยครับ และนี่คือเสาหลักต้นแรกในแผนของเขาครับ การขยายจิตสำนึกให้ออกไปไกลเกินโลกของเรา ฟังดูเหมือนหนังไซไฟเลยใช่ไหมล่ะครับ แต่สำหรับมัสแล้วเนี่ย มันไม่ใช่แค่การผจญภัยในอวกาศนะ แต่มันคือแผนประกันความอยู่รอดของเผ่าพันธุ์มนุษย์เลยทีเดียว และทำไมการไปดาวดวงอื่นถึงสำคัญขนาดนั้น คือมัสมองว่าจิตสำนึกของมนุษย์เราเนี่ย มันเหมือนกับเทียนเล่มเล็ก ๆ ในความมืดอันกว้างใหญ่อะครับ คือมันบอบบางมากแล้วก็พร้อมจะดับวูบลงได้ตลอดเวลาจากภัยพิบัติบนโลก เพราะฉะนั้นการสร้างหลักประกันด้วยการเป็นสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่บนหลายดาวเคราะห์เนี่ย มันเลยไม่ใช่ทางเลือก แต่มันคือความจำเป็นเร่งด่วน แต่ว่าการจะทำให้วิสัยทัศน์นี้เป็นจริงได้เนี่ย มันมีอุปสรรคทางวิศวกรรมชิ้นใหญ่มหึมาขวางอยู่ครับ นั่นก็คือการสร้างจรวดที่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้แบบ 100%ซึ่งนี่แหละคือภารกิจที่ SpaceX กำลังทุ่มเทให้กับจรวด Starship เพื่อทลายกำแพงนี้ลงให้ได้ แล้วถ้าทำสำเร็จล่ะ ผลลัพธ์คืออะไร คำตอบคือ มันจะลดต้นทุนการเดินทางไปอวกาศลงถึง 100 เท่า ฟังไม่ผิดครับ100เท่า นี่ไม่ใช่แค่การประหยัดเงินนะ แต่มันคือการเปลี่ยนเกมไปเลย มันจะปลดล็อกทุกอย่างเลยครับ ตั้งแต่การสร้างเมืองบนดาวอังคาร ไปจนถึงอุตสาหกรรมในอวกาศที่ไม่เคยมีใครคิดว่าจะเป็นไปได้มาก่อน เอาละครับ หลังจากมองไปที่ดวงดาวแล้วนะ ทีนี้เรากลับมาที่โลกกันบ้าง เสาหลักต้นที่ 2 ในแผนของมัสก็คือ การใช้เทคโนโลยีเพื่อสร้างสิ่งที่เรียกว่า ความอุดมสมบูรณ์ให้เกิดขึ้นกับทุกคนบนโลกใบนี้ ลองนึกภาพตามนะครับ โลกที่ AI และหุ่นยนต์สามารถผลิตสินค้าและบริการได้ทุกอย่างตามที่เราต้องการ จนไม่มีใครต้องขาดแคลนอะไรอีกต่อไป มัสเรียกสภาวะนี้ว่า ความอุดมสมบูรณ์ที่ยั่งยืน ซึ่งมันจะยกระดับมาตรฐานการครองชีพของทุกคนให้สูงขึ้นแบบ โอ้โห มหาศาลเลยล่ะครับ แล้วหุ่นยนต์ฮิวแมนนอยด์จะเข้ามาอยู่ในชีวิตเราได้ยังไงบ้าง ก็ลองนึกดูสิครับ พวกมันจะกลายเป็นเหมือนผู้ช่วยในบ้านเราเลยนะ คอยดูแลพ่อแม่ที่แก่เฒ่า ช่วยดูลูกๆ หรือแม้กระทั่งดูแลสัตว์เลี้ยงให้เรา ส่วนในภาคอุตสาหกรรม พวกมันก็จะเข้าไปทำงานในโรงงานผลิตทุกสิ่งทุกอย่างที่เราต้องการ จนแทบจะไม่มีคำว่าขาดแคลนอีกต่อไปเลย และที่น่าทึ่งที่สุดเลยนะ คือไทม์ไลน์ของมันครับ นี่ไม่ใช่เรื่องของอีก 20-30 ปีข้างหน้านะ มัสคาดว่าภายในปลายปี 2026 เนี่ย คือแค่ไม่กี่ปีเองนะ เราจะได้เห็นหุ่นยนต์ทำงานซับซ้อนในโรงงานได้แล้ว และในปีถัดไป 2027 พวกมันก็จะพร้อมวางขายให้คนทั่วไปได้ใช้แล้วครับ เร็วมาก แต่ว่าโลกที่มันสะดวกสบายขนาดนี้มันก็มาพร้อมกับคำถามที่ใหญ่มากข้อหนึ่งนะ คือถ้าเราไม่ต้องทำงานเพื่อหาเลี้ยงชีพอีกต่อไปแล้ว แล้วอะไรคือเป้าหมายและความหมายของชีวิตมนุษย์ล่ะ นี่คือคำถามเชิงปรัชญาเลยนะ ที่เราทุกคนอาจจะต้องเริ่มหาคำตอบในอีกไม่นานนี้ ทีนี้อนาคตทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในอวกาศหรือบนโลก ล้วนขึ้นอยู่กับปัจจัยเดียวที่สำคัญที่สุดเลย และนี่คือความท้าทายที่ใหญ่ที่สุดของเราในตอนนี้ครับ นั่นก็คือ พลังงาน ประเด็นสำคัญที่มัสชี้ให้เห็นเลยนะ คือคอขวดที่แท้จริงของการพัฒนา AI ตอนนี้เนี่ย มันไม่ใช่การขาดแคลนชิปหรือซอฟต์แวร์ที่ฉลาดพอ แต่คือพลังงานไฟฟ้าครับ เรากำลังเข้าสู่ยุคที่เรามีชิป AI มากเกินกว่าจะมีไฟฟ้าไปป้อนให้มันทำงานได้ซะอีก ปัญหาก็คือการผลิตไฟฟ้าทั่วโลกมันเติบโตช้ามากครับ แค่ปีละประมาณ 3-4%เท่านั้นเอง ในขณะที่ความต้องการพลังงานสำหรับ AI เนี่ย มันกำลังพุ่งสูงขึ้นแบบก้าวกระโดดเลย มันเหมือนกราฟสองเส้นที่กำลังวิ่งสวนทางกันอย่างน่าเป็นห่วง แล้วทางออกคืออะไร มาร์คเสนอทางออกที่เรียบง่ายอย่างน่าทึ่งเลยครับ นั่นคือพลังงานแสงอาทิตย์ เขาคำนวณให้ดูเลยนะว่าพื้นที่แค่ 100คูณ100 ไมล์ ซึ่งเป็นแค่เสี้ยวเล็กๆ ของรัฐยูทาห์เนี่ย ก็สามารถติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์เพื่อผลิตไฟฟ้าเลี้ยงได้ทั้งประเทศสหรัฐอเมริกาเลยนะ คือพื้นที่ที่ต้องการเนี่ยมันเล็กกว่าที่เราคิดไว้เยอะมาก แต่เดี๋ยวก่อน จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราย้ายแผงโซล่าร์พวกนี้ไปไว้ในอวกาศล่ะ โอ้โห ประสิทธิภาพมันจะพุ่งขึ้นไปถึง 5 เท่าเลยนะครับ เพราะอะไร ก็เพราะในอวกาศมันไม่มีกลางคืน ไม่มีเมฆ ไม่มีชั้นบรรยากาศมาบดบังแสงอาทิตย์ไงครับ มันคือการรับพลังงานจากดวงอาทิตย์แบบเต็มๆ 24 ชั่วโมง และนี่แหละครับคือจุดที่ทุกอย่างมันเชื่อมโยงเข้าด้วยกัน เมื่อเรามีการเดินทางไปอวกาศที่ต้นทุนต่ำมากๆ และมีพลังงานแสงอาทิตย์ในอวกาศที่ประสิทธิภาพสูงมากๆ มัสเลยสรุปว่าภายใน 2-3 ปีข้างหน้า สถานที่ที่คุ้มค่าที่สุดในการสร้างศูนย์ข้อมูล AI แห่งใหม่ จะไม่ใช่ที่ไหนบนโลก แต่เป็นในอวกาศครับ และสุดท้ายทั้งหมดนี้กำลังนำเราไปสู่อะไรคำตอบก็คือ การมาถึงของปัญญาประดิษฐ์ที่ฉลาดกว่ามนุษย์ หรือที่เรียกว่า Super Intelligence และมันอาจจะใกล้กว่าที่เราทุกคนคาดคิดไว้มากเลยทีเดียว และนี่คือไทม์ไลน์ที่อาจจะทำให้หลายคนต้องอ้าปากค้างเลยนะ มัสคาดการณ์ว่าภายในสิ้นปี 2027 หรืออีกแค่ไม่กี่ปีจากนี้ AI จะฉลาดกว่ามนุษย์ที่เก่งที่สุดในโลก และภายในปี 2031 มันจะฉลาดกว่ามนุษย์ทุกคนบนโลกรวมกัน แม้ว่าการเปลี่ยนแปลงนี้จะดูน่าทึ่งแล้วก็รวดเร็วจนน่ากลัวนิดๆนะครับ แต่มัสก์กลับปิดท้ายด้วยมุมมองที่เต็มไปด้วยความหวัง เขาบอกว่าอยากสนับสนุนให้เรามองโลกในแง่ดี และตื่นเต้นกับอนาคต และนี่ก็คือพิมพ์เขียวของเขาครับ ไม่ว่ามันจะเป็นจริงทั้งหมดหรือไม่ก็ตามนะ แต่มันก็แสดงให้เห็นถึงอนาคตที่ยิ่งใหญ่ที่เราทุกคนกำลังจะก้าวเข้าไปสู่พร้อมๆกัน